สวัสดีจ้าเพื่อนๆค่ะ สวัสดียามเช้าค่ะ ฝนตก พี่เองก็ออกมาทักทายเพื่อนๆ ให้เบิ่งความเป็นอยู่แต่ละมื้อของ ของเราว่าอยู่แบบใด ชีวิตชนบท ยากลำบากหรือว่าสบายเนาะค่ะ ฝนตกค่ะเพื่อนๆค่ะ พี่เองก็เป็นหวัด เป็นหวัดมื้อนี้ ไอบ่ค่อยจะสำบายปานใด ได้กลิ่นฝนมากะเป็นหวัดแหม จักเป็นจั่งใดเนาะคนก็ดาย ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ วันนี้ก็วันเสาร์บ่ <laughs> เอ่อ วันเสาร์สีม่วงเนาะ เป็นวันที่พี่สาวกาฬสินธุ์ ไอ้ พี่สาวกาฬสินธุ์ พี่รัฐเกิดซ้ำเนาะ พี่ก็คนกาฬสินธุ์ค่ะเนาะค่ะ เป็นวันเกิดเรานำวันเสาร์ <laughs> คนอาภัพเนื้อคู่ว่าซั้น <laughs> โอเค เว้ากันไปเนาะค่ะ เอาม่วนไว้ก่อนเนาะ ฝ่าฟันวิกฤตช่วงนี้ไปให้มันได้ค่ะ อิหยังคือกันเนาะ ไม่ บ่มี ถ้าบ่มีความสุขมาก่อน เราก็บ่รู้ว่าความทุกข์มันเป็นยังไงเนาะค่ะ ถ้าบ่มีความทุกข์ก็ไม่รู้ว่าความสุขมันมีจั่งใด คนเราบ่มีอิหยังสิรื่นเริงกันไปหมด สุขทุกข์เป็นของคู่กันเนาะเพื่อนเพื่อน แม่นบ่ บ่มีว่าสิมีสุขตลอดดอกคนแม่นบ่ แล้วก็จะไม่ทุกข์ตลอดไปด้วยใช่ไหม <laughs> ฝ่าฟันสู้สู้กันไปเด้อ อดทนไว้นะคะ ทุกอย่างต้องเข้าไปในที่เรียบร้อย ช่วงนี้เราก็ตามน้ำไปซะก่อน อิหยังก็ได้ <laughs> เอารักตัวเองหลายหลายค่ะเนาะ รักตัวเองมากมาก ฝ่าฟันทุกอย่างให้ได้ ทุกคนมีอุปสรรคกันหมด แม่นบ่ค่ะ อุปสรรคมันสิหนักสิหนา ขอแต่ว่าเราเชื่อมั่นในตัวเอง รักตัวเองมากมากนะคะ คิดดีทำดีทุกอย่างดีเองแม่นบ่ <laughs> จิตใจดีก็ดีคนเราแม่นบ่ค่ะ ช่วยเหลือตัวเองไปซะก่อนพลางพลางช่วงนี้แม่นบ่ รักตัวเองให้มากมาก ปลอบใจตัวเองให้มากมาก มีความสุขเด้อ มีความสุขซุผู้ซุคน ต้องผ่าวิกฤตช่วงนี้ไปให้ได้เลยเนาะค่ะ ฝนตก พี่เองก็ เงียบเหงาอิหยังก็ได้แม่นบ่ ก็อดทนอดสู้กันค่ะเพื่อนๆ โอเคนะคะ สวัสดีจ้า